คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงไม่สามารถรักตัวเองได้ หรือหลายครั้งที่เราทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว มาดูพฤติกรรมใดบ้าง ที่อาจบ่งบอกถึงความเกลียดชังตัวเอง และวิธีเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจเคยเจอ แต่ไม่กล้าพูดมันออกมา นั่นคือทำไมเราถึงรู้สึกไม่คู่ควรกับความสำเร็จของตัวเอง เฮ้ยทำไมชีวิตเราอ่ะดีขึ้นแล้วยังรู้สึกแย่ หลายคนเคยถามตัวเองแบบนี้บ้างไหม วันนี้ผมจะมาไขความลับว่าทำไมบางทีเราถึงรู้สึกเป็นแบบนี้ ลองคิดดูนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนอาจจะเพิ่งซื้อบ้านหลังแรก แต่แทนที่จะดีใจ กลับรู้สึกเหมือนตัวเองไม่สมควรที่ได้รับมัน แปลกไหม ความจริงคือมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียกว่าการเกลียดตัวเอง เหมือนมีเสียงเล็กๆในหัวที่คอยบอกว่าเฮ้ย มึงมันไม่เก่งพอหรอก หรือคนอื่นเขาทำได้ดีกว่านี้อีก แต่รู้ไหมครับ การที่เรารู้ตัวว่ากำลังเป็นแบบเนี้ย มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมือนกับการที่เราเจอไวรัสในคอมพิวเตอร์ ถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็กำจัดมันได้ถูกที่ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูกันว่ามีสัญญาณอะไรบ้าง ที่บอกว่าเรากำลังเกลียดตัวเอง โดยไม่รู้ตัว บางครั้งการรักตัวเองก็เหมือนการเรียนภาษาใหม่ มันอาจจะงงๆตอนแรก แต่ยิ่งฝึกก็ยิ่งคล่อง มาเรามาเริ่มต้นกันที่ข้อ1เรื่องที่หลายคนอาจกำลังเจออยู่นั่นก็คือการเป็นศัตรูที่โหดร้ายที่สุดของตัวเอง รู้ไหมครับ บางทีเราเองนี่แหละที่เป็นนักวิจารณ์ที่โหดร้ายที่สุดของตัวเอง เวลาทำอะไรพลาด เราชอบพูดกับตัวเองว่าโง่จริงๆทำไมมึงทำได้แค่นี้ คนอื่นเขาทำได้หมด แต่มึงทำไม่ได้สักอย่าง และเคยสงสัยไหมครับ ถ้าเพื่อนเราทำพลาด เราจะพูดปลอบใจเขาว่าไม่เป็นไร ครั้งหน้าทำใหม่ แต่พอตัวเองทำพลาดอะโห เราจะกลายเป็นผู้พิพากษาที่โหดร้ายที่สุดเลยทีเดียวและนี่คือสิ่งที่น่ากลัว เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำอะไรดีๆ แทนที่จะชื่นชมตัวเอง เรากลับมองหาข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ มาตอกย้ำตัวเอง เหมือนกับว่าเรากำลังถือแว่นขยาย ส่องหาข้อผิดพลาดของตัวเองตลอดเวลา แต่รู้ไหมครับว่าการให้อภัยตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย การยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่มันแปลว่าเรากำลังเติบโต และถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกแย่กับตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่าถ้าเพื่อนสนิทของเราเจอแบบนี้ เราจะพูดกับเขายังไง แล้วลองพูดกับตัวเองแบบนั้นดูบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ ในข้อนี้เพื่อนๆคิดอะไรกันได้บ้าง อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากความเมตตาต่อตัวเองก่อน ข้อที่ 2 ทำไมเราถึงรู้สึกเป็นตัวประหลาดเวลาอยู่กับคนอื่น เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ ลองนึกภาพนะครับ คุณเดินเข้าไปในห้องที่มีคนเยอะๆ แล้วสมองคุณเริ่มทำงานแบบนี้ โอ้โห คนนี้หล่อจัง คนนี้เก่งภาษาอังกฤษมาก คนโน้นเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วจู่ๆเสียงในหัวก็กระซิบว่าแล้วมึงล่ะ มึงมีอะไรดีบ้าง คุ้นๆกันไหม นี่แหละครับที่เรียกว่ากับดักการเปรียบเทียบ เหมือนเรากำลังดูหนังของคนอื่นแบบ Director Cut แต่ดูหนังของตัวเองแค่ Behind the Scene ที่เต็มไปด้วยฉากที่ถ่ายพลาด แต่รู้ไหมครับว่าความจริงก็คือคนที่เรียกคุณว่า Perfect เขากำลังคิดแบบเดียวกับคุณอยู่ พวกเขาก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มั่นใจ ไม่พอใจตัวเองเหมือนกัน และถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ดูครับ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงเก่งไม่เท่าเขา ลองถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง เพราะชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน มันคือการเดินทาง และทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเอง ยังไงก็ขอฝากไว้ว่า คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองแล้ว ข้อที่ 3 เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามนั่นคือทำไมเราถึงทำร้ายตัวเอง ด้วยการไม่ดูแลตัวเอง ลองคิดดูนะครับ ถ้าคนที่เรารักบอกว่าฉันไม่กินข้าวนอนตี 3ไม่ออกกำลังกาย เราจะรู้สึกยังไง คงเป็นห่วงใช่ไหม แต่ทำไมเราถึงทำแบบนั้นกับตัวเอง เรากลับรู้สึกว่าช่างมันเถอะ รู้ไหมครับ การไม่ดูแลตัวเอง มันเหมือนเป็นการเขียนจดหมายถึงตัวเองว่ามึงไม่สำคัญพอหรอก ซึ่งมันไม่จริงเลย บางคนบอกว่าไม่มีเวลา แต่ความจริงคือเราแค่ไม่ได้จัดลำดับความสำคัญให้ตัวเอง เราเอาเวลาไปทุ่มเทกับทุกอย่าง ยกเว้นการดูแลตัวเอง ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ ผมอยากบอกว่าคุณคู่ควรกับการได้รับการดูแลที่ดี ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนอนให้เร็วขึ้น 30 นาที กินอาหารเช้าดีๆสักมื้อ เดินออกกำลังกาย 15 นาที เพราะการดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต และเชื่อไหมครับว่าเมื่อคุณเริ่มรักตัวเอง โลกรอบตัวคุณก็จะสดใสขึ้น แล้วเราก็มาถึงข้อที่ 4 แล้วนะครับ เมื่อเราไม่ยอมให้ตัวเองมีความสุข เคยสังเกตไหมครับว่าบางทีชีวิตก็เหมือนกับเราถือตั๋วเข้าสวนสนุก แต่ดันยืนอยู่หน้าประตู โดยไม่ยอมเข้าไป เพราะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร ลองดูพฤติกรรมเหล่านี้ที่หลายคนอาจกำลังทำอยู่ เวลามีคนชม เรารีบปัดออกเหมือนปัดยุง พอมีคนด่าเรารับเต็มๆ เหมือนนั่งกินบุฟเฟ่ใครจะช่วยเราบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการเอง ทั้งที่กำลังจะจมน้ำรู้ไหมครับ มันเหมือนเรามีฟิลเตอร์ความสุขที่คอยกรองเอาแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาเหมือนกับที่เราชอบแต่งรูปในอินสตาแกรมแต่นี่เราแต่งให้ชีวิตดูแย่ลงแทน เฮ้ แต่เนี่ยมันไม่แฟร์กับตัวเองเลยนะ ลองคิดดูครับ ถ้าเราเลี้ยงน้องหมา เราจะไม่ให้มันกินข้าว ไม่ให้มันเล่น ไม่ให้มันมีความสุขไหม แน่นอนว่าไม่ใช่ แล้วทำไมเราถึงทำแบบนั้นกับตัวเองล่ะ วันนี้เราลองทำการบ้านแบบง่ายๆ ทุกครั้งที่คนชม แทนที่จะปัดออกลองแค่พูดว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ดูสิ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไร แค่นี้ก็เป็นก้าวแรกที่ดีแล้ว ความสุขไม่ใช่รางวัล แต่เป็นสิทธิที่เราทุกคนควรมี แม้แต่คุณ ข้อที่ 5 นั่นก็คือการแยกตัวออกจากสังคม รู้ไหมครับ บางทีเราก็เหมือนนักแสดง ที่คิดว่าตัวเองเล่นไม่ดีพอ เลยเลือกที่จะไม่ขึ้นเวที ทั้งๆที่คนดูกำลังชมอยู่ ภาพที่คุ้นเคย กลุ่มเพื่อนชวนไปเที่ยว แต่เราบอกไม่เป็นไร ไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันอยู่บ้านเอง มีคนมาชวนคุย แต่เราคิดว่าเขาคงคุยกับเราด้วยความสงสาร เวลามีใครมาสนใจ เรากลับคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องเบื่อเราเอง เหมือนเรากำลังเล่นเกมหลบซ่อนกับความสุข โดยที่ไม่มีใครมานับ และไม่มีใครมาตาม แต่เราก็ยังซ่อนตัวอยู่คนเดียว แต่รู้ไหมครับ การแยกตัวออกมาเนี่ย มันเหมือนกับการถอดปลั๊กตัวเองออกจากแบตเตอรี่สังคม ยิ่งอยู่คนเดียวก็ยิ่งหมดพลัง ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์แต่ละคนก็มีรูปร่างไม่เหมือนกัน แต่นั่นแหละที่ทำให้ภาพสมบูรณ์ ไม่มีชิ้นไหนที่เกินมาหรือไม่จำเป็น เคล็ดลับวันนี้ลองเริ่มจากก้าวเล็กๆนะ เช่น ตอบว่าอาจจะไปได้ แทนที่คำว่าไม่ไปดีกว่า บางทีโอกาสดีๆอาจกำลังรอเราอยู่ก็ได้ เราน่ะไม่ได้เป็นภาระให้ใคร แต่เราอาจจะเป็นของขวัญที่ใครบางคนรอคอยอยู่ก็ได้นะ ข้อที่ 6 เรื่องนี้มีความซับซ้อนและน่าสนใจมาก นั่นก็คือการสวมหน้ากากในสังคม เคยสังเกตไหมครับว่าบางทีเราก็เหมือนนักแสดงที่ต้องเล่นหลายบทในวันเดียว ตื่นเช้าเป็นคนเฮฮาในออฟฟิศ ตอนบ่ายเป็นคนจริงจังในที่ประชุม แต่พอกลับบ้านเราถอดหน้ากากทุกอันออก และเจอกับความว่างเปล่า เหมือนเรากำลังเล่นเกมแห่งการเอาใจ โดยที่ลืมถามตัวเองว่าแล้วใจเราล่ะ รู้ไหมครับ การพยายามเป็นทุกอย่างให้ทุกคน มันเหมือนกับการพยายามปรุงอาหารจานเดียว ให้ถูกปากคนทั้งโลก เป็นไปได้ไหม และที่สำคัญมันจำเป็นด้วยเหรอ ลองคิดดูนะครับ ไม้กวาดที่ดีที่สุดในโลก ก็ยังมีคนบ่นว่ามันแข็งเกินไป กาแฟที่อร่อยที่สุดก็ยังมีคนบ่นว่ามันขมไป แล้วเราจะพยายามเป็นทุกอย่างให้ทุกคนไปทำไม ลองถอดหน้ากากออกทีละชิ้น เริ่มจากคนที่เราไว้ใจ อาจจะแปลกๆหน่อยในตอนแรก แต่เชื่อไหมครับว่าการได้เป็นตัวเอง มันโล่งอกกว่าเยอะ หน้ากากที่สวยที่สุดก็สู้รอยยิ้มที่จริงใจไม่ได้ แล้วก็มาถึงสัญญาณสุดท้ายข้อที่ 7 รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือทำไมเราถึงกลัวที่จะฝันให้ไกล คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมอยากทำอะไรใหม่ๆ แต่เสียงในหัวบอกว่าอย่าเลย เดี๋ยวก็ล้มเหลวหรอก มีโอกาสดีๆมา แต่กลับคิดว่าคงไม่ใช่เรา คนอื่นเขาเก่งกว่า อยากจะก้าวกระโดด แต่กลับเลือกที่จะเดินช้าๆ ในที่ปลอดภัย รู้ไหมครับ มันเหมือนเรากำลังขับรถที่มีเบรกมือ ดึงค้างอยู่ รถวิ่งได้ แต่ไม่เต็ม speed ไปได้แต่ไม่สุด ลองคิดดูนะครับ ถ้านักบินขึ้นเครื่องบินครั้งแรกแล้วกลัว โลกนี้คงไม่มีการบินข้ามทวีป ถ้าเชฟกลัวทำอาหารพลาด แล้วคงไม่มีเมนูใหม่ๆ ให้ลองชิม ถ้าศิลปินกลัวคนไม่ชอบ โลกนี้คงไม่มีการศิลปะชิ้นเอก และนี่คือบทสรุปทุกสัญญาณที่เราคุยกันมา การเกลียดตัวเอง ไม่ใช่โรคร้ายที่รักษาไม่หาย แต่มันเป็นนิสัยที่เราเริ่มสร้างขึ้นมาเอง และเราก็เปลี่ยนมันได้ วิธีเริ่มต้นง่ายๆ 1 ละรู้ตัวเห็นพฤติกรรมแล้วบอกตัวเองว่าอ๋อ นี่เองที่เราทำอยู่ 2. เข้าใจไม่ด่าตัวเอง แต่ถามว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ 3. ค่อยๆ เปลี่ยนเหมือนการออกกำลังกายทำทีละนิด แต่ทำทุกวัน ความฝันของคุณน่ะก็เหมือนดาวบนท้องฟ้า แม้จะดูไกลก็ต้องมีแสงในตัวเอง แม้จะดูเล็ก แต่ก็สว่างพอที่จะนำทางใครสักคน และแล้วก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ7สัญญาณของคนที่กำลังเกลียดตัวเอง มันน่าจะมีไม่เยอะนะคนแบบเนี้ย แต่มันก็คงมีแหละ ขอบคุณและสวัสดีครับ